มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กันต์ กันตถาวรโพสต์แล้วนะคะ หลังถูกถล่มทำหน้าที่พิธีกร 10 Fight 10 ไม่เหมาะสม ผ่านพ้นไปที่เรียบร้อยนะคะสำหรับรายการ 10 Fight 10 ซีซั่น2 โดยในค่ำคืนวันที่ 9 พฤศจิกายนเป็นคู่ชกระหว่างแน็กชาลีกับเจมส์กิจเกษม ซึ่งฝ่ายที่ชนะก็คือเจมส์กิจเกษมนะคะ เริ่มยกแรกถือว่าเดือดค่ะ เจมส์เดินหน้ารัวหมัดเข้าหาสายตามุ่งมั่นทั้งแยบ ทั้งออกหมัดแบบไม่มีกักค่ะ ทางด้านแน็กชาลีตั้งรับป้องกันตัวบล็อกหมัดเอาไว้ ยังไม่ออกอาวุธ เท่าที่ควรนะคะ แต่หลังจากป้องแล้วแน็กได้ออกหมัดสวนกระแทกได้สวยไม่แพ้กันค่ะ และตอบโต้หมัดในช่วงสุดท้าย ก่อนหมดยกแรกค่ะ เข้ายกที่2นะคะ เจมยังคงเดินเข้าหารัวหมัดจัดเต็มทำให้แน็กมีเลือดกำเดาไหลออกมา แต่ยังตั้งรับไม่ออกอาวุธ ก่อนจะเทคนิคอลน็อกเอาท์นะคะ ในยกที่2แต่แล้วหลังชกเสร็จก็มีการสัมภาษณ์ทั้งคู่ค่ะ ซึ่งก็เกิดดราม่าทันทีเพราะว่าชาวเน็ตมองว่ากันต์ กันตถาวร พิธีกรบนเวทีไม่ให้ความสำคัญกับโฟกัส แฟนสาวของเจมส์กิจเกษม ซึ่งคาดกันว่าเพราะว่าแฟนสาวนั้นผูกโบสีขาวมาด้วย พร้อมถือถุงที่ใส่น้อยหน่าสีแดงกับสีเหลือง ขึ้นไปบนเวที จนหลายคนเข้าไปถล่มกัน แถมบอกว่าจะเลิกติดตามด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ กันต์ กันตถาวรได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความ Mission Accomplished ไปอีกหนึ่งสัปดาห์ at 10 Fight 10 #10 Fight 10 Season 2 กันเอง อย่างไรก็ตามนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ